มนุษย์พยายามพัฒนาสิ่งต่างๆขึ้นมาก็เพื่อความสะดวกสบายของเราเอง และสิ่งหนึ่งที่กำลังคืบคลานเข้ามาในชีวิตของพวกเรามากขึ้นทุกทีก็คือหุ่นยนต์ ในตอนนี้มีผู้ผลิตหุ่นยนต์ขึ้นมาหลากหลายประเภท เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งจะมีหุ่นยนต์ประเภทไหนบ้างที่น่าสนใจ เชิญติดตามได้ในหุ่นยนต์ เทคโนโลยีแห่งอนาคต ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี กำเนิดหุ่นยนต์ มนุษย์ได้ประดิษฐ์สิ่งที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองมานานมากแล้ว ดังที่ปรากฏว่าเมื่อประมาณ 400 ปีก่อนคริสตกาล นักคณิตศาสตร์และนักประดิษฐ์ชาวกรีกที่ชื่อว่าอาไคทัสได้ประดิษฐ์นกพิราบกลขึ้นมา โดยที่มันสามารถบินและขยับปีกขึ้นลงได้โดยใช้พลังงานไอน้ำ ชาวกรีกจะเรียกสิ่งที่สามารถเคลื่อนไหวไปมาด้วยตัวเองได้ว่าออโตมาตา ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าอัตโนมัติ หรือ autonomous ในปัจจุบันนี้นั่นเอง นอกจากจะปรากฏสิ่งประดิษฐ์อันมีลักษณะเป็นหุ่นยนต์นี้ในประเทศฝั่งตะวันตกแล้ว ประเทศจีนในยุคสามก๊กก็เคยมีเรื่องราวเช่นนี้ปรากฏขึ้นมาเช่นกัน กล่าวคือในพงศาวดารจีนเรื่องสามก๊กนั้น ครั้งหนึ่งขงเบ้งก็เคยใช้สิ่งประดิษฐ์ที่เขาเรียกว่าโคยนไปขนเสบียงอาหารด้วยเช่นกัน โดยโคยนของขงเบ้งนี้เมื่อทหารออกแรงดันมันไปแล้ว มันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปข้างหน้าด้วยแรงของมันเอง ในเรื่องนกพิราบของอาไคทัสและโคยนของขงเบ้งนี้ทำให้เราได้ทราบว่ามนุษย์ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกดังเช่นหุ่นยนต์นี้มาเป็นเวลานานแล้ว คำว่าหุ่นยนต์หรือ robot มีที่มาจากคำว่าโรโบตาในภาษาเช็กซึ่งแปลว่าทาสหรือผู้ถูกบังคับใช้แรงงาน โดยผู้ที่ใช้คำว่า robot เป็นครั้งแรกก็คือนายคาเรลคาเปกซึ่งเป็นนักประพันธ์ชาวเช็กโดยเขาใช้คำว่า robot ในละครเวทีของเขาที่ชื่อเรื่องว่า RUR Rossum Universal Robot โดยละครเรื่องนี้นั้นมีเนื้อเรื่องว่ามนุษย์ต้องการทาสรับใช้จึงสร้างหุ่นยนต์หรือ robot ขึ้นมาเพื่อให้ทำตามคำสั่งต่างๆแต่ในเวลาต่อมาหุ่นยนต์เหล่านั้นก็ต่อต้านคำสั่งของมนุษย์และไม่ยอมเป็นทาสของมนุษย์อีกต่อไปโดยละครเวทีเรื่องนี้ก็ทำให้ robot กลายเป็นคำที่นิยมใช้กันไปทั่วโลก เมื่อมนุษย์ต้องการความสุขสบายในชีวิตมากขึ้นรวมถึงลดความเสี่ยงภัยในการทำงานที่อันตรายเราจึงพัฒนาหุ่นยนต์มาโดยตลอดจนกระทั่งเกิดหุ่นยนต์ในรูปแบบต่างๆดังต่อไปนี้ 1. หุ่นยนต์สุนัข สังคมยิ่งก้าวหน้าขึ้นมากเพียงใด ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลต่อบุคคลก็ลดลงทุกที จนกระทั่งความเหงาก้าวเข้ามาครอบครองจิตใจ ดังนั้นแล้วนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนจึงประดิษฐ์หุ่นยนต์สุนัขขึ้นมา เพื่อบรรเทาความเหงาให้กับมนุษย์ โดยเจ้าหุ่นยนต์สุนัขตัวนี้มีชื่อเรียกว่า Unitree Go 1 และเปิดตัวในงานประชุมหุ่นยนต์โลกปี 2022 ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน เจ้า Unitree Go 1 นี้นอกจากจะสามารถขยับร่างกายได้ราวกับสุนัขที่มีชีวิตจริงๆแล้ว มันก็ยังสามารถนั่งสองขาเดินคลอเคลียเจ้าของไปตามถนนและเดินขึ้นบันไดได้อีกด้วย หากในอนาคตนักวิทยาศาสตร์จะสามารถสร้างขนและผิวหนังเทียมขึ้นมาห่อหุ้มโครงร่างที่เป็นหุ่นยนต์ได้แล้ว เราก็อาจจะได้เป็นเจ้าของสุนัขแสนรู้ที่ซื่อสัตย์ซึ่งช่วยคลายความเหงาของเราได้ นอกจากนั้นมันก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราไม่ต้องให้อาหารหรือเก็บของเสียที่มันขับถ่ายออกมาอีกด้วย 2. หุ่นยนต์ช่วยงานก่อสร้าง หุ่นยนต์ไม่จำเป็นจะต้องมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับมนุษย์ หากแต่ว่ารูปร่างของมันก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมของงานที่มันต้องทำแทนมนุษย์ ดังที่ประเทศจีนเริ่มนำหุ่นยนต์มาช่วยในงานก่อสร้างตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2022 โดยที่หุ่นยนต์เหล่านี้ก็มีหน้าที่แตกต่างกันออกไปถึง 30 ประเภท เช่นหุ่นยนต์ช่วยเทคอนกรีต หุ่นยนต์ก่ออิฐ และหุ่นยนต์ฉาบผนัง ซึ่งพวกมันก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นแล้วจึงมีการนำหุ่นยนต์ไปช่วยในงานก่อสร้างมากถึง 550 โครงการในหลายมณฑลทั่วประเทศจีน ในอนาคตข้างหน้าหากหุ่นยนต์ก่อสร้างได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่แล้ว มันก็อาจจะรับหน้าที่ก่อสร้างอาคารทั้งหลัง โดยที่มนุษย์มีหน้าที่เพียงกดปุ่มสั่งการอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เท่านั้น 3. หุ่นยนต์แม่ครัว เมื่อมนุษย์ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการทำอาหารเหมือนกันทุกคนแล้ว นักวิทยาศาสตร์จึงคิดค้นหนทางที่จะขจัดปัญหานี้ โดยการประดิษฐ์หุ่นยนต์แม่ครัวขึ้นมา ดังที่ปรากฏอยู่ในงานประชุมหุ่นยนต์โลกที่กรุงปักกิ่ง โดยหุ่นยนต์แม่ครัวตัวนี้สาธิตการทำเจียนปิ่งกัวจือ หรือเครปในรูปแบบของชาวจีน ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาหารริมทางยอดนิยมของประชาชนแดนมังกร หุ่นยนต์ตัวนี้สามารถทำเจียนปิ่งกัวจือได้อย่างคล่องแคล่ว ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมแผ่นแป้ง โรยส่วนผสมต่างๆ รวมถึงการใส่ซอสรสเด็ด พับแป้ง จนกระทั่งส่งมอบให้กับผู้ซื้อได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งในอนาคตข้างหน้าหุ่นยนต์แม่ครัวในลักษณะเช่นนี้ ก็คงได้รับการพัฒนาจนกระทั่งสามารถประกอบอาหารได้อย่างหลากหลายมากกว่านี้ และเราก็อาจจะได้เห็นหุ่นยนต์แม่ครัวขึ้นไปประจำการอยู่บนยานอวกาศที่กำลังพามนุษย์เดินทางสำรวจไปทั่วอวกาศก็เป็นได้ 4. หุ่นยนต์ช่วยดูแลผู้ป่วย แม้ว่าผู้ป่วยจะนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลก็ตาม แต่การดูแลก็อาจจะไม่ทั่วถึง ดังนั้นแล้วศูนย์นวัตกรรมดิจิทัลด้านหุ่นยนต์ดูแลสุขภาพ หรือ DIH-HERO ของยุโรป จึงได้สร้างหุ่นยนต์ดูแลผู้ป่วยขึ้นมา ซึ่งเจ้าตัวหุ่นยนต์นี้ก็มีชื่อว่าโรส แม้ว่าโรสอาจจะไม่ใช่หุ่นยนต์ที่สามารถทำการรักษาที่ซับซ้อน หรือผ่าตัดแทนแพทย์ได้ แต่มันก็มีหน้าที่สำคัญในการออกตรวจผู้ป่วยที่นอนพักอยู่ตามห้องต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้เหล่านั้นตกเตียง ซึ่งอาจจะทำให้อาการเจ็บป่วยทรุดหนักลง หรือทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยหลักการทำงานของโรสก็คือการใช้กล้องตรวจจับความร้อน เพื่อตรวจสอบลักษณะท่าทางการนอนของคนป่วย หากว่ามันเห็นว่าคนไข้รายใดมีความเสี่ยงที่อาจจะตกจากเตียง มันก็จะรีบแจ้งไปยังพยาบาลประจำหอผู้ป่วยทันที นอกจากทางภาคพื้นยุโรปแล้ว ทางด้านของประเทศจีนก็สร้างหุ่นยนต์ที่คอยช่วยเหลือผู้สูงอายุขึ้นมาบ้างเช่นกัน โดยบริษัทเซียซัน Robot แอนด์ ออโตเมชั่นจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทผลิตหุ่นยนต์ชั้นนำของจีนก็ได้สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งก็คือหุ่นยนต์ที่ช่วยดูแลและฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้สูงอายุ โดยเป็นหุ่นยนต์ชนิดที่เรียกว่าหุ่นยนต์โครงกระดูกภายนอก Exoskeleton ซึ่งมันจะช่วยเสริมแรงในยามที่ผู้สูงอายุเดินบนพื้นราบหรือขึ้นทางชัน และในทางตรงกันข้ามเมื่อผู้สูงอายุเดินลงทางลาด มันก็จะช่วยเพิ่มแรงต้านให้อีกด้วย หุ่นยนต์ชนิดนี้สามารถใช้งานได้ง่ายในชีวิตประจำวัน นอกจากนั้นก็ยังสามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง 8 ชั่วโมง หรือคิดเป็นระยะทางในการเดิน 20 กิโลเมตร หลังจากการชาร์จแบตเตอรี่ 3 ชั่วโมง ในอนาคตข้างหน้าเราก็อาจจะมีหุ่นยนต์ทางการแพทย์ที่ทรงประสิทธิภาพ ซึ่งอาจจะมีขนาดเพียงเม็ดยาแคปซูล และตระเวนไปทั่วภายในร่างกายของเราเพื่อทำลายเชื้อโรค หรือเซลล์มะเร็งที่กำลังก่อตัวขึ้น แล้วรายงานถึงสิ่งเหล่านั้นออกมาที่โทรศัพท์มือถือของเรา เพื่อให้แพทย์นำไปประเมินแนวทางในการรักษาต่อไป 5. หุ่นยนต์ส่งของ การขนส่งสิ่งของโดยเฉพาะการส่งสินค้าจากผู้ขายไปสู่ผู้ซื้อนั้น ถือได้ว่าเป็นขั้นตอนสำคัญในการซื้อขายสินค้า ซึ่งในตอนนี้เราได้ใช้บริการของพนักงานไปรษณีย์หรือจากบริษัทขนส่งเอกชนเป็นผู้ส่งของ แต่ในอนาคตข้างหน้าหุ่นยนต์จะเข้ามารับหน้าที่นี้แทน ดังที่ปรากฏว่าได้มีการเริ่มต้นใช้หุ่นยนต์ส่งของภายในมหาวิทยาลัยครูฮาบินที่นครฮาบินมณฑลเฮยหลงเจียง ซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนกันแล้วแม้ว่าโครงการนี้จะอยู่ในขั้นเริ่มต้นก็ตาม แต่ก็ทำให้เรามองเห็นถึงอนาคตของหุ่นยนต์ส่งของแล้ว แม้ว่าจะต้องมีการวิจัยและพัฒนากันอีกมากก็ตาม ในอนาคตข้างหน้าเราก็อาจจะมีหุ่นยนต์โดรนสำหรับส่งของกันในทุกครัวเรือนก็เป็นไปได้ 6. หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ หากกล่าวถึงหุ่นยนต์ที่น่าจะเป็นสุดยอดของหุ่นยนต์แล้ว หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์หรือหุ่นยนต์ที่มีรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกับมนุษย์ และสามารถแสดงความรู้สึกออกมาด้วยท่าทางรวมถึงใบหน้าได้ ก็คงจะเป็นสุดยอดเป้าหมายของนักวิทยาศาสตร์ที่จะสร้างหุ่นยนต์ชนิดนี้ขึ้นมา ดังที่ปรากฏว่าบริษัท Engineer Art บริษัทสัญชาติอังกฤษ สามารถสร้างหุ่นยนต์ที่พูดโต้ตอบกับบุคคลอื่น รวมถึงแสดงสีหน้าท่าทางต่างๆ ออกมาบนใบหน้าได้ด้วย ซึ่งทางบริษัทตั้งชื่อของหุ่นยนต์ตัวนี้ว่าอเมกา โดยภายในศีรษะของมันนั้นมีเครื่องยนต์อยู่มากถึง 17 เครื่อง เพื่อที่จะให้เจ้าอเมกานั้นสามารถแสดงสีหน้าได้เช่นเดียวกับมนุษย์ แต่กระนั้นทางบริษัท Engineer Art ก็กล่าวว่า แม้หุ่นยนต์ตัวนี้จะสามารถแสดงอารมณ์ต่างๆ ผ่านออกมาทางใบหน้าได้ก็ตาม แต่การเดินของมันนั้นก็ยังไม่ดีเท่ากับมนุษย์ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องทำการพัฒนาต่อไป หากวันใดที่นักวิทยาศาสตร์สามารถพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ให้มีประสิทธิภาพมากจนเทียบเท่ากับมนุษย์ได้แล้ว ในวันนั้นเราก็อาจจะมีหุ่นยนต์รับใช้ที่มีรูปร่างหน้าตาและความคิดรวมถึงผิวกายเหมือนกับมนุษย์ก็เป็นได้ ซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นการบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดของการสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา แม้ว่าหุ่นยนต์จะมีข้อดีหลายประการ แต่ในอีกด้านหนึ่งนั้น หากเราสามารถพัฒนาให้มันมีความคิดเป็นของตนเองได้แล้ว สิ่งที่เราเห็นในภาพยนตร์ หรือที่คาเรล คาเบกได้นำเสนอเอาไว้ในบทประพันธ์ของเขาว่า หุ่นยนต์ลุกฮือขึ้นมายึดอำนาจจากมนุษย์ก็อาจจะเป็นจริงขึ้นมาได้ และนี่คือทั้งหมดของหุ่นยนต์เทคโนโลยีแห่งอนาคตในคลิปนี้ครับ